วิธีพิจารณาคดีความของศาลรัฐธรรมนูญต้องบอกว่าอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าจะต้องยึดข้อกฎหมายและก็ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงตามนี้ก็คือข้อเท็จจริงจากเจตนาและการกระทำของผู้ถูกร้องตามคำร้องประกอบกับพิจารณาตามพยานหลักฐานเพื่อสรุปออกมาเป็นข้อเท็จจริงก่อนจะนำไปเทียบกับข้อกฎหมายเพื่อชี้ว่าเข้าองค์ประกอบกับความผิดตามข้อกล่าวหาในคำร้องหรือไม่นี่แหละค่ะวิธีพิจารณาวินิจฉัยเช่นเดียวกันค่ะกับคำร้องถอดถอนนายกที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญตามกฎหมายที่อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าจะต้องยึดตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงการวินิจฉัยชี้ขาดจะเป็นคุณประโยชน์แก่สังคมบ้านเมืองและประเทศไม่ยุยงแตกแยกความสามัคคีของคนในชาติในคำวินิจฉัยมีทั้งนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นิติรัฐนิติธรรมหรือหมายรวมทั้งศาสตร์และศิลป์ไปด้วยแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าต้องอิงหรือยึดโยงกับกระแสหรือสถานการณ์ใดๆโดยเฉพาะกับสถานการณ์บ้านเมืองและการเมืองทั้งที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลกลุ่มบุคคลหรือพรรคการเมืองแต่ยอมรับค่ะว่าคำวินิจฉัยบางเรื่องอาจกระทบต่อระบบการเมืองเศรษฐกิจหรือวัฒนธรรมซึ่งนัยยะก็คือระบบที่ต้องแก้ไขให้ถูกต้องชอบธรรมค่ะ และด้วยคำอธิบายนี้น่าจะสอดรับกับท่าทีของประธานศาลรัฐธรรมนูญ
กังวลไหมคะที่
นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์เมื่อวานนี้ที่ไม่ตอบคำถามนักข่าวที่ถามถึงแรงกดดันจากกลุ่มนักศึกษาหรือจากสังคมที่จับจ้องจากคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลหรือแม้แต่ที่นัดฟังคำวินิจฉัยคำร้องถอดถอนนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
มีคนจับจ้องการวินิจฉัยวันที่ 14นี้อะค่ะ กดดันไหมคะ ค่ะ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ กังวลไหมคะที่ มีคนจับจ้องการวินิจฉัยในวันที่ 14 นี้อะค่ะ
เดือนนี้ก็มีหลายคดีเลยนะครับที่สังคมให้ความสนใจครับ ตอนนี้เหมือนมีก็คือมีนักศึกษาออกไปเคลื่อนไหวกับทางองค์คณะครับผมตอนนี้เรื่องกับทางการศึกษากดดันไหมครับ
กดดันไหมคะ
สรุปว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญมีแต่คำว่าครับกับการพยักหน้าแล้วก็ยิ้มตอบนะคะถ้าจะตีความก็รับทราบค่ะแต่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบรับค่ะด้วยสถานการณ์ไม่ได้อยู่ในข้อพิจารณาวินิจฉัยและวันพรุ่งนี้ไม่ว่าคำวินิจฉัยคำร้องถอดถอนนายกจะออกมาเป็นคุณหรือว่าเป็นโทษกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีย่อมมีผลกระทบเกิดขึ้นจะด้วยบุคคลกลุ่มบุคคลพรรคการเมืองครม.หรือว่ารัฐบาลทั้งหมดเป็นนัยยะที่บอกว่าเป็นเรื่องของระบบค่ะคำร้องถอดถอนนายเศรษฐาทวีสินหลักการพิจารณาและวินิจฉัยหนึ่งก็คือข้อกฎหมายตามคำร้องจะอ้างถึงรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 82 มาตรา 160 และมาตรา 170 เป็นหลัก ซึ่งในรายละเอียดจะเกี่ยวกับขั้นตอนการยื่นคำร้อง เรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรี และลักษณะต้องห้ามความเป็นรัฐมนตรี และเหตุที่ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดลงขณะที่ข้อเท็จจริงตามคำร้องจะหมายถึงการกระทำเจตนา และเหตุที่เกิดขึ้นจริง กรณีนายกเศรษฐาแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี และตามข้อกล่าวหาคือรู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตไม่ซื่อสัตย์สุจริต และฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรี แต่ก็เสนอชื่อแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี และจากที่คาดการณ์การ 14 สิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา 2 ทางเท่านั้น นั่นคือรอดที่หมายถึงนายกเศรษฐาจะยังคงดำรงตำแหน่งนายกต่อไป นอกจากจะเร่งขับเคลื่อนนโยบายหลักๆแล้ว ภายในเดือนกันยายนหรือตุลาคมนี้จะมีการปรับครม.เศรษฐา 1/2 เกิดขึ้นส่วนที่คาดการว่าไม่รอดหรือความเป็นรัฐมนตรีของนายกเศรษฐาต้องสิ้นสุดลง นอกจากเป็นที่มาให้ต้องเปิดสภาโหวตเลือกนายกคนใหม่แล้ว ยังต้องจัดตั้งครม.ใหม่ด้วย หรืออาจหมายรวมไปถึงการจัดตั้งรัฐบาล โดยพรรคแกนนำพรรคใหม่ที่จะมีพรรคร่วมรัฐบาลชุดใหม่ไปด้วย แต่ระหว่างทางค่ะตามรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 168 บัญญัติห้ามนายกที่ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงด้วยเหตุจากการขาดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามทำหน้าที่รักษาการ แต่เปิดทางให้ครม.ที่ต้องสิ้นสุดลงไปด้วยนั้นทำหน้าที่รักษาการได้ และด้วยวิธีปฏิบัติตามกลไกนี้ทำให้ครม.รักษาการต้องประชุมกันเพื่อเลือกผู้ทำหน้าที่นายกรักษาการ โดยไม่สามารถเลื่อนลำดับให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกคนที่หนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการตามที่เป็นข่าวได้และเป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าครม.รักษาการจะเลือกนายภูมิธรรมหรือเลือกใครขึ้นมาทำหน้าที่นี้ก็ได้ปมปัญหาอยู่ที่กระบวนการเลือกนายกและการจัดตั้งรัฐบาลกฎหมายไม่ได้กำหนดช่วงเวลาเอาไว้และจนถึงขณะนี้หลายฝ่ายคาดการคำวินิจฉัยคำร้องถอดถอนนายกแตกต่างกันออกไปแต่ที่หยิบมาสะท้อนคล้ายๆกันคือมติของศาลรัฐธรรมนูญที่เฉียดฉิวจากเมื่อครั้งลงมติคำร้องเอาไว้และน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเรียกถกกันเมื่อวานนี้หลังถกกันเกือบชั่วโมงนายภูมิธรรมเวชยชัยยืนยันค่ะว่านายกเศรษฐาไม่ได้กังวลกับคำวินิจฉัยและขอให้พรรคร่วมรัฐบาลสบายใจได้นับจากนี้ทุกขั้นตอนจะเป็นไปตามกฎหมายค่ะ
วันที่ 14 ได้แจ้งแล้วว่าไม่มีความกังวลใดนะครับก็ให้พรรคร่วมรัฐบาล ก็ให้สบายใจก็ท่านนายกเองบอกแล้วว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นเอง
ก็เท่ากับว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้กังวลอะไรตรงนี้
ก็ไม่มีอะไรน่ากังวล ก็ให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่
และเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตรไม่ได้เข้าร่วมถกกับแกนนำพรรคร่วมด้วยนะคะและปฏิเสธการกำหนดแผนรองรับคำวินิจฉัยที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้ขณะเดียวกันกำหนดการแผนงานราชการของนายกเศรษฐาก็วางไว้ตลอดทั้งเดือนนี้แล้วด้วยวันนี้ประชุมครม.พรุ่งนี้นายกประชุมสภาจากนั้นจะมีกิจกรรมลงพื้นที่ตรวจติดตามราชการในพื้นที่ภาคกลางก่อนจะประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 20 สิงหาคมค่ะส่วนข้อสังเกตเรื่องของการยุบสภาเป็นอำนาจของนายกและยังเป็นอำนาจของผู้ทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีด้วยแต่ประเด็นอยู่ที่การประกาศยุบสภาต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเท่านั้นนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ